ถ้าท่านคิดจะซื้อเพื่อหวังปันผลทุกปี ท่านต้องเลือกหุ้นที่มีปันผลที่จ่ายสูงกว่าดอกเบี้ยธนาคาร และควรจะเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกๆปี และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ท่านต้องดูหุ้นที่มีกิจการดี ปัจจัยพื้นฐานดี บริษัทมั่นคง และตอนที่ท่านจะซื้อหุ้นเพื่อหวังปันผลเนี่ย ท่านควรจะเป็นนักทุนสายย่อนะครับ ซื้อตอนที่ราคาย่อลงมาเยอะๆครับ ซื้อให้ได้ราคาต่ำๆมากๆ ให้ราคาย่อเยอะๆ แล้วค่อยซื้อ ซึ่งถ้าท่านเอากราฟเทคนิคมาใช้ ท่านอาจจะบอกว่าท่านจะซื้อสะสมเนี่ย ตอนที่ราคาลงมาจน อาร์ เอส ไอ oversold มากๆ ก็คือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า เจ็ดสิบ มากๆ หรือท่านจะซื้อตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยเป็นขาลงและลงมาต่ำมากๆนะครับ หรือจะซื้อตอนที่หลังจากเป็นขาลงลงต่ำมากๆ แล้วแล้วเริ่มฟื้นตัวกลับเป็นขาขึ้นก็ได้นะครับ จุดฟื้นตัวจากการที่เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นก็คือ จุดที่ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นพ้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่ใต้ศูนย์เริ่มตัดเหนือสัญญาณและตามด้วย เอ็ม ซี ดี ตัดเหนือศูนย์ตามลำดับ ถ้าท่านเป็นนักลงทุนสายปันผล หวังปันผลจริงๆทุกปี แนวทางที่เห็นชัดเจนก็คือ ท่านจะซื้อสะสมไปเรื่อยครับ ท่านจะไม่ขายหุ้นออกมาง่ายๆนะครับ ยิ่งลงมาต่ำ ท่านยิ่งซื้อเพิ่มนะครับ นักลงทุนสายนี้จะขายตอนไหนล่ะ ในเมื่อบอกว่าฉันจะซื้อสะสมเพื่อเก็บปันผลทุกปี ขายก็ต่อเมื่อปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้น มันเปลี่ยน เปลี่ยนจากดีกลายเป็นไม่ดีแล้วครับ จุดนั้นแหละครับเป็นจุดที่ท่านจะทิ้งหุ้นปันผลที่ท่านเคยซื้อหุ้นปันผลทุกปี หรืออีกแนวทางหนึ่งที่อาจเป็นไปได้ก็คือ กรณีที่เกิดวิกฤตที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลง ตรงจุดนี้ท่านต้องชั่งใจว่าตอนหุ้นปรับตัวลงเนี่ยพร้อมกันทั้งหมดเพราะเกิดวิกฤตบางอย่างเนี่ยท่านจะปรับพอร์ตลดพอร์ตหรือเปล่านะครับ ท่านอาจจะปรับพอร์ตลดพอร์ตบางส่วนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาซื้อเพิ่มตอนที่ราคาเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตนั้น หรือถ้าบางท่านมั่นใจในหุ้นตัวนั้นมากๆว่าเป็นหุ้นที่กิจการดีจะสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ในที่สุด ท่านอาจจะไม่ขายก็ได้ และอาจจะไปซื้อเพิ่มตรงจุดต่ำของวิกฤตก็อาจเป็นไปได้ครับ